Bitch, get off of me, I'm fucking deep in Tennessee. With my brothers from the three, we quick to click and break the peace. No respect for what they
โอเค ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Roblox นะครับ กับ map Ro Ghoul วันนี้นะครับ Ro Ghoul มีอัปเดตใหม่นะครับ ก็อัปเดตประมาณตอนดึกๆหน่อยนะ ประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับ ก็คือ Nishiki Boss นะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะ Nishiki Boss ต้องเลเวลสองร้อยห้าสิบบวกถึงจะตีได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับผม skill ก็จะเป็นแบบหางนิชิกิทั่วไปนะ เคยใครเคยใช้หางนิชิกิจะรู้ skill ดีนะผมเป็นยังไงนะครับ ก็ skill แบบนี้เลยนะครับ ก็โซโล่ไปครับ นี่ครับ รางวัลก็ได้ตามนี้เลยนะครับ ถ้าใครมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง อ่ารางวัลที่มันได้นะผมว่ามัน drop เอ้ยมันได้อะไรมั่งนะครับผม RC Exp Yen นะครับว่ามันได้เท่าไหร่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาพูดถึงจุดเกิดนะครับ จุดเกิดก็จะเกิดตรงนี้เนาะ คือผมรู้อยู่แค่สี่จุดนะครับ อ่า ตรงนี้นะผมจะเกิดตรงนี้หนึ่งแบบตะกี้เลยนะครับ อืม จุดที่สองนะครับ นิชิกิจะเกิดตรงนี้เลยนะครับ อ่า บริเวณนี้นะครับ อ่า ส่วนเวลาเกิดนะครับ คือห้านาทีนะครับ ผมไม่มั่นใจนะผม แต่ตั้งแต่ที่ผมเข้ามาผมว่าห้านาทีนะครับ เพราะเท่ากับเอโตะเลยนะ อืม อันนี้ เอ้ย เอโตะเกิดสิบนาทีสิ ขออภัย ขออภัย <laughs> ส่วนตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้น่าจะเกิดนะ เพราะว่าผมเห็น เห็นเขาส่งรูปมาว่ามันเกิดอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วต่อไปนะครับ จุดต่อไปก็คือตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้คือจุดที่ผมรู้นะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค สำหรับบอสนิชิกิก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ผมว่าแค่เวลเจ็ดร้อยกว่าเนี่ย ผมว่าโซโล่ได้แล้วนะครับ รางวัลก็ไม่ได้ให้น่าเกลียดมากนะครับ ก็ให้ของเยอะอยู่นะครับ ก็สำหรับนี้ขอตัวแค่นี้ผม บ๊ายบายครับ